สวัสดีครับ เช้านี้พบกับผมนะครับ อร่อยดีลำปาง Channel นะครับ ตื่นขึ้นมาเราจะทำอาหารพิเศษนะครับ วันนี้ มี ซ่ากุ้งเต้นนะครับ ภาคอีสานเขาเรียกก้อยกุ้งนะครับ แล้วก็มีลาบเนื้อนะครับ อร่อยมากๆครับ วันนี้ยังไงฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ อร่อยดีลำปาง Channel นะครับ สวัสดีครับ เจ้านี่ซ่ากุ้งเต้นเนอะ กุ้งกำลังเต้นหย่องหย่องแยงแยงแล้วล่ะ
คุณ
ตื่นขึ้นมากะ ครับผักสะเดาใช่ไหมผักสะเหลี่ยมอ่ะ
ลิ้นใหม่
ผักบลิดไม้ลิ้นฟ้าแล้วก็อันนี้ลิ้นฟ้า
เนี่ยปากหมูด้วยเนี่ย
ใบมะกอก
กับขวดต้อยแบบ
ต่อด้วย ลาบหมู
น้ำเชื่อมน้ำเชื่อม
เสียงเสียง
ต่อด้วยน้ำเปล่านิดนึง
พอแล้วพอ
โคน ชิมชิมชิมนี่ลาบเหนียวเนาะ
อืม นั่นกันจ้ะไหน
พูดหนึ่งอะไร
ไม่ได้เก็บเตี่ย รากส้มหูยา
ส้มแซ่บ
มันขาวแล้วพริกป่นมันเบา
เพชรนั่นนะ
พริกป่นมันมาดำใส่ซากุ้งต้องออกให้ดำๆหน่อยเนาะ
อืม
ไม่ไหม้หน่อยนะ
นี่ปอดสื่อไหมน้ำพริกอ่ะ โอ้ยซากุ้งเต้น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 แต่
ตอนนี้มันกำลังจะสลบ สะเดา
เพชรนั่นไหน
เสลียม
จับกันก็พี่
เพชรกับ
เพชรกันเอง
จับกันเดี๋ยวใส่ถ้วยก็ได้
มีปอกหัวน้ำพริกบอกปอกดู
เนี่ย
โอ้ยปุ่น
นอนอุ้มยุกเหียสลบสไลเหีย
โอ้ยปุ่นตัวนี่แบบนี้เลย
อืมเห็นไหม นะ
ชิมชิมชิม ตัวใหญ่ด้วยวันเนี้ย แต่ว่าน้อยนะ
มันได้มีหรือได้ก็ จิ้มดูจิ้มดู
อะยามจาง
จาง
จางไปหน่อย
จางหน่อยเดียว
ติดจากปี
มันเลิกเที่ยงคืนจะไปหนังกำเดียวกำเดียวเดี๋ยว
งาน
อีแม่อุ้ไปเลยไปหนังกำเดียวอย่างคืนมันว่ะ
แต่
จางกันจางนะ
จางเนาะ
ส้มก็ยังปะแตกกันเนาะ
จางทั้งพริกทั้งส้มอยู่ยามาปรุงใหม่สวัสดีจ้าคนสวยตอนเช้า
ไลฟ์สดเหรอ
อ่า
มาสวยอะเศร้าเลยนะสวย อ๋อนายก่อน
ทางน้ำปลาล่ะ
โต
ทั้งน้ำปลาทั้งพริกอะ
น้อยแล้วแต่คืนน่ะ
ว่าไปเรื่อย
จะแต่มันนอนมารับอ่ะ
ตายแล้วนี่มาสลบเลย
ก็นั่นก็หันกับตาก็ตื่นตื่นไปวัดน่ะนะ
คือมาหันมันจะกี้นี่เจ้านี่
ส้มละส้มกันลง
บะส้มแต่เนาะบะส้ม
มันส้มเหรอ
ต้องใส่หลายๆหน่อยหน่อย
นี่กินอะไรกันนี่กินปุ่น
โต๊ะคุณยังไม่ได้เพลวคุณเตี๋ยผืนนะ
กินเนี้ย
อ๋อนี่
ถ้าไปจะสามสี่ถุงก็แล้วก็
สามสามเก็บสาม
หนังคนเดียวอย่างคืนนี่แหละ ก็ล้าก่อนสำหรับวันนี้แหละ
ลาก่อนเดี๋ยว
เออ เอาไปใหญ่ก่อนจะล้า
มันจะล้าออก
พี่บีไปใครมาสักหน่อย
เต้น
เออ
มันไปเต้นกับไห่หอ
โอ้โห
ก็จะเขียมค้นนั่นก็
บอกหน่อย
กินได้กินนี่ก่อน
แม่เป้งเต็มไปหมด
นี่
หามายิงแต่บะป้านั่งตามโต๊ะน่ะ
ตื่นจะมอ
มาจากป้าจากเราฝาแม่ลูกฝาแมวในหมู่บ้านออกมาจากทางคนละ
ว่า มันนั่งกันนะ
อันที่สองละซานี่
แล้วตัวเอาอย่างเอา
ได้หรอก
ไว้เอาไปใส่ถุงไว้ไปใส่ไว้
น้องแกะนั่นน้องตี
ที่ถึงหน่อยนะ
ได้ไปแล้วน่ะ ได้ไปแล้วเอาพี่ปอใส่อ่ะ
ยกมาละยกหลับเตะไปไกลๆด่ะ
ฉันไม่ว่างเลย ไปเกี่ยวไปงานคนดู
ลาบหมู เหนียว
อีกพอนั่นแม่น้องน้องเขาใหม่พวกจีจีพวกจีจีแล้วน้องเอกไม่ฉันไม่ไปฉันไม่เล่นไม่ใช่งานฉันอะไรอย่างเงี้ยนูติละออนน้อยๆยันนี่มาใจเต้นหน้าจิมร้อยห้าสิบน้องเลย หนีกันไป ไป
นี่อย่างน่าจะกินขนมปัง
มันอยู่ไงนี่
ฮะ
ของก่อนเก้าหมู
ฮะ
ฟ้อนยกจอฟ้านี่เด็กนั่นน่ะ
กินขนมปังกะหล่ำก็อย่าง
ก็ยาเข้าตั้งแต่ตะบ้าไม่ได้กินข้าวเลยแม่
จะไปอ้อ จะไปอ้อ เอาเข้ามาเฟ่กันเหลียเข้าสองก้อนไปอีน่ะ
ได้กินข้าวเลยอีก
เออ
แต่มาหอมทีเนี้ย
ไปเอามือมันยกต่อฟ้าแดงหัวธรรมดาเนี่ยก็ อ๋อ
ชุดไทยกะ ทุกอย่างพร้อม
โซจุยหนิงนึกว่าเพลงหนิงมาเอา
ตอนเออสวยมาก
มีแต่แขกเข้าบ้าน
มีแต่แค่เข้าบ้านเมืองหัวช่วงเทศกาลเนาะ
หนังเอานี่เอานี่ออกไปก่อน
ป้าจะกินแล้วเนาะ
เอาไว้เพชรก่อน
เย็นเย็น
เออไทย
เนาะ
อืม
นี่มันหลงมาได้จะได้นิดงำมันดอกไม้ดอง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเกียร์เกียร์น้อยกันเนี่ยอ่ะ ใช่ไหม
ก็ยังจะเอาแก้วที่ลงวงหรือจะเอาวงจากชุเอาดีๆวันน้าเนี่ยน้ำสกุลยังนี่
กินอาหารสมใจ
นี่ปะ
ลังเกเออลังเลนะ
แล้วมันใส่เลยเนี่ยไอ้ยาวันนาแก้วที่วงสุอย่างเงี้ยเช้าอย่างเดียวเดียวนี่
เอามากินข้าว
เออเนี่ย
ไปกันน่ะ
อีป้า